ตะวันร้อนที่หนองหานอ่ะ
ตะวันร้อนที่หนองหานเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเปิดให้ลุงรัตไปไหนตอนนี้ตาสว่างดีอยู่เนาะ
ครับผมโอ้สุดยอดเลยวะ
บ่
เต็มร้อยเลยเต็มร้อย
บ่กินไปสักเม็ดได้เลยนี่
กิน เศร้าเม็ดแรงเม็ดเลย
บ่กิน2 เม็ดก่อนนอนก็ได้ดอกกินเทีเดียวรถไปไหนคุณป้าเพิ่นไปไหนแน่
โอ้สบายสบายแล้วผมก็ยังว่าเต็มร้อยเลยว่ะ
บ่ตาเพิ่นนะตาป้าเพิ่นนะ
เดี๋ยว คันเมื่อกันฟังอีกแล้ว
โอ้ได้การได้การโอ้ดีใจนักเนาะ
อันนี้นะ ว่าสี่นะมันเกิดขวดจักบาทว่าสี่นะ
ไอ้2 ขวด 2,000 บาทครับผมถ้าขวดเดียวนะ1,168 บาท ถ้า2 ขวดมันที่ตกขวดละไอ้ ขวดละพันนะ ถ้าซื้อ2 ขวดนะ ถ้าซื้อ3 ขวดนะ2,700
เดี๋ยว จังหวะถามเพื่อมัน เจ๊ย้ายกันละ
กินว่าซี่แล้วมันจะอารมณ์ดีด้วยนอนรับดีนะมันสิแบบมันสิปลอดโปร่งสมองมันสิปลอดโปร่งนะมันร่างกายที่แข็งแรงเลย กินคู่กันได้สบายเลย
ว่าสิเจ๊
ครับผม
เดี๋ยวมันฟังหรือฟังครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวที่เปิดให้ได้แต่ว่ารอที่หนองหานเนาะเดี๋ยวจะเปิดให้เนาะ ขอบคุณหลายๆที่ได้นำบทเพลง
เดี๋ยว ครับอันนั้นเนี่ยเพลงนึงนั่นเพลงยังไงนะ
เนี่ย
ของ มนต์แคนเนี่ย
ในร้อยอลิฟบ่
เกี่ยวครับหนองหานเนี่ย
อ๋อ นี่แหละตะวันร้อนนี่ละมั้งหนองหานบ่
ก็ลืม เลยละเพลงมัน คนเลยแค่ลองอ่ะบ้า
โอ้ได้เดี๋ยวเปิดให้เนาะขอบคุณหลายๆนะครับลุงรัต ครับ
ครับ
ขออนุญาตวางสายครับเดี๋ยวหาเพลงให้ก่อนสวัสดีครับครับ